ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริด Connected ขับสบายออกง่ายที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน หนึ่งหมื่น บาทรับเต็มๆไม่มีหักโปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำพิเศษสุด หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้รับฟรีน้ำมันเต็มถังหมวกกันน็อกสองใบเสื้อแจ็คเก็ตสองตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดรถและอื่นๆอีกมากมาย ออกรถกับตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าโดยตรงที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาศูนย์บริการยอดเยี่ยมชนะเลิศระดับประเทศรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่อ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจเยี่ยมโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำปัญหาและการขอรับการสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต้อนรับพร้อมด้วยนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานหัวหน้าส่วนราชการประชาชนเข้าร่วมโดยในโอกาสนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับฟังข้อมูลอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นที่เป็นโครงการชลประทานขนาดกลางก่อสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีความจุที่ระดับเก็บกัก สามสิบสามจุดสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตรมีพื้นที่ชลประทานของโครงการประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไร่โดยส่งน้ำให้ทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งซึ่งปัจจุบันในพื้นที่ยังขาดแคลนน้ำในการเกษตรและอุปโภคบริโภคดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้เพียงพอกับความต้องการเพื่อรองรับการขยายตัวด้านการบริโภคในอนาคตจึงพิจารณาเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำจาก สามสิบสามจุดสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตรเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้าหก ล้านลูกบาศก์เมตรทำให้ได้ความจุของอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมรับฟังปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่อำเภอหล่มสักจากนั้นได้มอบหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้กับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน สองร้อย รายมอบปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชมอบสารเร่งจุลินทรีย์แก่เกษตรกรพร้อมมอบนโยบายรัฐบาลและพบปะกับเกษตรกรร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าการลงพื้นที่ในวันนี้เพื่อมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสะดุงใหญ่ในพื้นที่อำเภอหล่มสักโครงการนี้อยู่ในพื้นที่ป่าซึ่งจะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอมติคณะรัฐมนตรีใช้พื้นที่ก่อนเพื่อให้โครงการเดินหน้าเมื่อมีมติอนุมัติก็จะบรรจุแผนก่อสร้างให้ทันทีสำหรับในส่วนของอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นที่ต้องการเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำโดยทำเป็นฝายสูงขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า เมตรนั้นได้มีการอนุมัติเงิน ห้าสิบ ล้านบาทเพื่อดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้และนอกจากนี้บริเวณหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยขอนแก่นได้อนุมัติให้ทำแก้มลิงเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวต่อว่านอกจากนี้วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเริ่มมีการมอบโฉนดที่ดินจากการเปลี่ยนที่สปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับประชาชนทั่วประเทศเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรสามารถใช้ที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ที่เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนำไปเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายโดยการใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนอกจากนี้ยังจะมีการทำโฉนดต้นไม้ให้กับประชาชนเช่นถ้าเรามีต้นมะขามหวานในที่ดินเราก็จะมีโฉนดอีกใบที่เรียกว่าโฉนดต้นมะขามหวานโดยจะมีการประเมินราคาต้นมะขามหวานในพื้นที่ของเราและทำเป็นเอกสารซึ่งเอกสารนี้จะแปลงสินทรัพย์ให้เป็นเงินเป็นทางเลือกให้เกษตรกรสามารถนำไปเข้าธนาคารได้จากนั้นในช่วงบ่ายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจติดตามอ่างเก็บน้ำคลองลำกงตำบลวังท่าดีอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์และมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก สี่ศูนย์หนึ่ง แก่เกษตรกรต่อไป